สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับหรือวันครูนะครับวันครุนะผมจะอ่านไพ่สื่อสารพลังงานกับครูบาอาจารย์ guideline ประจำตัวคุณนะครับเมื่อคุณมาพบเจอคลิปนี้นับไปอีก7วันข้างหน้า guideline เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขารายล้อมหรือปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่นำพาคุณมาพบเจอคลิปผมนี้เพื่อสื่อสารผ่านคลิปนี้บอกคุณว่าอะไรนะครับในวันนี้นะครับผมนำไพ่ทาโร่ในเซตใหม่ๆนะครับที่เขาได้วาดขึ้นมาจากไพ่ทาโร่และเวทปกตินะครับมาโชว์หน้าไพ่แล้วก็ทำนายพลังงานให้ฟังกันในวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก็จะมีทั้งหมด3สำรับ สำรับที่1นะครับจะเป็นไพ่ Before Tarot นะครับ สำรับที่2จะเป็นไพ่ After Tarot และสำรับสุดท้ายนะครับจะเป็น New Vision Tarot นะครับดังนั้นเนี่ยในหน้าไพ่3สำรับนี้จะหน้าไพ่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนไรเวทปกติเลยนะครับก็จะมาดูกันว่าเขาเล่าเรื่องราวอะไรให้กับคุณได้ฟังกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองตัวคุณอยู่รวมทั้ง Higher Self ของคุณด้วยนะครับ โอเคเอามาเริ่มกันนะครับ หลับตาลงนะครับแล้วก็ปิด กด pause กดหยุดคลิปนี้ไว้นะครับ หายใจเข้าช้าๆลืมตาขึ้นมาแล้ว สำรับไหนดึงดูดสายตาเลือกเลยเชิญครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะครับหรือไพ่ Before Tarot นะมาดูกันว่าเมื่อคุณพบเจอคลิปนี้ไปอีก7วันข้างหน้า guideline ประจำตัวคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองนะครับดวงชะตาของคุณอยู่เนี่ยเขาอยากจะสื่อสารอยาก guideline อยากแนะนำอะไรกับคุณผ่านคลิปนี้นะครับขออนุญาตดูพลังงาน10ใบรวมไพ่ใต้สำรับเป็นประธานของเรื่องในวันนี้นะครับขออนุญาตดูนะ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ4เหรียญ2ถ้วย เดท ผมรู้สึก เอาคำพูดแรกก่อนเนาะใครบางคนที่มาเลือกไพ่กองนี้ลองสังเกตหิ้งพระหิ้งบูชาหรือสิ่งที่คุณมีอยู่ที่บ้านว่ามีอะไรที่แห้งเหี่ยวหรือหมดอายุหรือน้ำแก้วในหิ้งพระแห้งขอดหรืออะไรที่อยู่ในหิ้งพระของคุณมันมีการถวายไว้แล้วถูกทิ้งลืมถูกทำให้แห้งถูกทำให้เหี่ยวหรือทำให้มันแบบชำรุดทรุดโทรม มีอะไรบางอย่างที่บอกว่าสิ่งที่คุณ หิ้งพระสิ่งที่คุณกราบไหว้อยู่ในบ้านคุณให้เปลี่ยนให้ทำให้จัดการบางอย่างกับสิ่งที่แตกที่หักที่พังที่หมดที่เสีย หรือที่ชำรุดบางอย่างนะครับพวงมาลัย น้ำหรืออะไรบางอย่างมีพลังงานของการที่ทิ้งอะไรบางอย่างลืมไว้นะครับคนกองนี้สังเกตดีๆนะหรือบางครั้งคนที่ดูไพ่กองแรกมีจิ้งจกมีอะไรตายในหิ้งพระหรือสิ่งที่คุณกำลังไหว้กราบไหว้อยู่ เตือนไปก่อนนะครับไพ่แบบนี้เนาะอ่ะเปิดต่อ เนี่ยเห็นไหมไพ่การไหว้ขึ้นด้วยแล้วก็รวมถึงใครบางคนที่ห่างหายการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่งจะเริ่มกลับมาไหว้หรือเพิ่งจะเริ่มกลับมาศรัทธากลับมา ใส่ใจบางอย่างเขาบอกว่าให้ทำสม่ำเสมอแล้วเดี๋ยวแรงผลักดันหรือแรงสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธาหรือกราบไหว้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็นำพิสูจน์ตัวคุณอยู่ว่าคุณจะสามารถศรัทธาหรือปฏิบัติหรือทำสิ่งที่คุณคิดว่าดีอันนั้นได้จริงไหมแล้วก็ทำได้สม่ำเสมอมากน้อยเพียงใดนะครับมีพลังงานที่รู้สึกแบบนี้กับไพ่ชุดที่1แล้วก็จะบอกว่าคนกองนี้นะครับถ้าคุณกำลังมีการติดขัดในเรื่องของการเงินหรือคุณรู้สึกว่าหมุนเงินแล้วตึงๆอยู่นะครับครูบาอาจารย์ guideline ประจำตัวคุณเขาจะบอกคุณว่าให้คุณหยุดสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับเดทเปลี่ยนแปลงหยุดสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนแล้วก็เงินทองที่คุณมีเนี่ยให้คุณหาโอกาสในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองโดยการที่เลือกเริ่มทำจากสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบและไม่ต้องกลัวความยากลำบากที่คุณเจอให้คุณขอบคุณความยากลำบากหรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอยู่ในขณะนี้เพราะว่าความยากลำบากหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งไม่ได้และคุณจะมีความสำเร็จมากขึ้นกว่าจุดที่คุณอยู่ในปัจจุบันนะครับผมไม่รู้ผมเปิดมา5ใบผมถึงพูดได้เยอะขนาดนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะวันนี้นะอ่ะผมดูต่อนะครับมีข้อความอะไรอยากสื่อสารคนกองนี้อีกไหมแล้วก็คนกองนี้นะครับมีพลังงานของคนที่ศรัทธาบารมีขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือพญายมราชพระเทพเจ้ากวนอูหรือเทพเจ้าแห่งความตายหรือพระมาลัยหรือพระขันพระกสิทธิขันด้วยนะครับ Queen of Wands กับ4เหรียญ โอ้7เหรียญกับ2ถ้วยนะครับมีโอกาส7วันข้างหน้านี้นะครับครูบาอาจารย์ guideline ประจำตัวคุณเนี่ยเขาจะนำพาบุคคลสถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะสามารถต่อยอดชีวิตต่อยอดเงินต่อยอดธุรกิจหรือมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำกับการเจอคนหรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะได้เจอและได้ทำซึ่งมันจะต่อยอดเรื่องการเงินธุรกิจการงานหรือการเติบโตทางสายอาชีพงานของคุณได้เลยนะครับ2ถ้วยขึ้นกับ7เหรียญเนาะ ขอดูไพ่ Death ครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรจบสิ้นลงนะครับโอเคไพ่ The Star เกิดขึ้นนะครับ The Star ขึ้น Death เนาะมันกลายเป็นว่าไพ่ดีจบด้วยไพ่การเปลี่ยนแปลงหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณที่ดีอยู่แล้วในวันที่คุณฟังคลิปนี้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปใน7วันข้างหน้าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบการพลิกแพลงหรือกลับอะไรบางอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณดีเรื่องอะไรอยู่เสพพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามันดีตอนนี้ให้ได้มากที่สุดอนาคตสิ่งนี้ที่อยู่กับคุณใน7วันข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับ ขอดูไพ่ Page of Pentacles หน่อยฮะ อู้3เหรียญนะครับ3ไม้เนาะมีโอกาสได้รับการติดต่อการเจรจาการซื้อขายหรือข่าวดีจากทางไกลนะครับหรือมีการพูดคุยหรือมีการส่งข้อความเอกสารบางอย่างมาให้คุณได้เริ่มต้นหรือจับอะไรบางอย่างในอนาคตใน7วันข้างหน้านะครับขอไพ่7ไม้ฮะ อู้ควีนเหรียญนะครับคนคนนี้มีโอกาสที่จะได้ ตำแหน่งงานใหม่เนาะโปรเจกต์ใหญ่จากเจ้านายหรือได้รับของมีค่าหรือของศักดิ์สิทธิ์บางอย่างจาก คนที่รักคุณหรือคนที่เขาเคซี่คุณหรือคนที่เขาปรารถนาดีต่อคุณมีบางคนได้รับ เหรียญพญานาค หรือได้เดินทางไปกราบไหว้พญานาคที่เฝ้าทรัพย์ เนี่ย เคยคิดบางคนเคยเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามีพลังงานของคนที่เคยฝันอะไรแปลกๆแต่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกับการเลือกไพ่ชุดนี้ด้วย ผมขออนุญาตเปิดนะครับมีใครบางคนที่เคยฝันอะไรประหลาดๆจากการที่คุณก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปผมคุณฝันอะไรแปลกๆผมขอทำนายฝันคุณสัก3ใบแล้วกัน มันเป็นความรู้สึกนะครับขอดูหน่อย ว้าว Tower Strength มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งฝันอะไรแปลกๆมาเทวดาศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคุ้มครองคุณอยู่เขาจะบอกว่ามันเป็นฝันการเตือนว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงกระทบกระเทือนชีวิตของคุณมากแต่มันเป็นการเปลี่ยนที่ดีเปลี่ยนที่คุณจะสามารถแบบ balance จัดการทุกอย่างในชีวิตได้ดีขึ้นมีการ suffer มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ Temperance ขึ้นกับ Tower มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันหรือเกิดขึ้นแบบกระทันหันในอะไรในบางสิ่งบางอย่างเนาะแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน นะครับ มีโอกาสได้จับได้ทำได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆด้วยขอหนึ่งใบ นี่สี่ไม้นะครับบางสิ่งบางอย่างมาถึงเวลาต้องหยุดต้องทำต้องเคลื่อนย้ายบางครั้งบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนหน้าที่การงานมันมีการเปลี่ยนบางอย่างที่สำคัญ impact มากๆหรือย้ายที่อยู่ย้ายเตียงนอนก็ได้นะครับสี่ไม้เกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันตอนนี้ดีอยู่แล้วให้คุณเปลี่ยนอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณอยู่โดยเฉพาะห้องนอนหรือตำแหน่งนอนเช่น position การนอนหมอนผ้าปูที่นอนให้มีการเปลี่ยนเป็นการแก้เคล็ดถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณยินมีนะวันที่คุณฟังคลิปนี้มันดีอยู่แล้วให้คุณเปลี่ยนวิธีการในการนอน ผ้าปูที่นอนหัวนอนอะไรแล้วแต่ให้เปลี่ยนซะเป็นการแก้เคล็ดนี่คือสิ่งที่ผมอยากเตือนกับคนกองที่1นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยใครที่อยากร่วมสนับสนุนช่องนะครับ Donate สามารถกดสมัครสมาชิกใต้ลิงก์นี้นะครับเป็นชาว Magic Answer ได้เลยแล้วก็ใครที่อยากร่วมบุญกับผมนะครับในการสร้างตุงนะครับประกอบเจดีย์ศรีสักยะรัตนเทวประสิทธิ์ที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรีวันที่3พฤศจิกายน68นี้นะครับสามารถร่วมบุญได้ที่เลขบัญชีด้านล่างคลิปนี้นะครับเป็นเลขบัญชีบุญเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่2นะครับหรือคนที่เลือกไพ่ After Tarot นะครับสำหรับนี้นะมาดูกันว่า guideline ประจำตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่เขาอยากสื่อสารอยาก guideline อยากแนะนำอะไรกับคนที่เลือกไพ่ใบที่2กันบ้างนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะมาครับ Justice นะครับว้าวพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าตัวของท่านหรือบารมีของท่านเนี่ยมีอำนาจในการจัดการหรือ guideline ชีวิตของคุณให้อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอย่างมั่นคงมากๆพลังงานใบนี้คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรงมากๆระดับหนึ่งที่เขาจะชี้นำ guideline และแนะนำถ้าคุณออกนอกเส้นทางหรือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับคุณปุ๊บมันต้องมีการจัดสรรมีการกระแทกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ๆนะครับ Justice คือมีการจัดวางที่มั่นคงมากๆในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณหรือเทวดาคุ้มครองตัวคุณเนี่ย เขาจัดสรรเขานำพาให้คุณได้ทำสิ่งนั้นหรือเป็นสิ่งนั้นเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองแต่คุณต้องใช้ความสามารถสิ่งที่คุณต้องเจอคือคุณอาจจะเจอสิ่งที่คุณแบบ คุณต้องทำถึงจะได้คุณต้องพยายามถึงจะได้สิ่งนี้ที่ท่านได้เกิดขึ้นต่อคนกองที่2เนี่ยมันเพื่อให้ตัวคุณมีทักษะที่แข็งแรงแล้วก็มีความสามารถที่คุณภูมิใจในตัวเองได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถว่าคุณได้มีโอกาสเติบโตเรื่องการงานหรืออนาคตที่มีการมั่นคงมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline จะบอกคุณว่าเขารักคุณมากเลยไพ่คุณดีมากนะครับ3ใบแล้วนะเขารักคุณมากเขาอยากให้คุณมีชื่อเสียงเขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้คุณเป็นคนที่ก้าวถ้วยครับคุณเป็นคนที่แบบ มีแต่คนอวยพรคุณมีแต่คนเอาของดีๆมาให้คุณสิ่งดีๆมาให้คุณคำพูดที่ผมพูดมา5ใบจนถึงใบสุดท้ายแล้วเนี่ย7เหรียญเนี่ย สิ่งที่คุณเป็นคุณในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณไม่ว่าคุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าผ่านฝากผมมาบอกคุณนะครับผ่านคลิปนี้ว่า เขาจัดสรรและเลือกทิศทางที่ถูกต้องให้คุณอยู่แล้วและคุณจงมั่นใจและทำในสิ่งที่คุณทำได้เพราะคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด คุณจะมีทั้งชื่อเสียงมีสิ่งที่ต้องการสิ่งที่คุณทำเอาไว้มันจะงอกเงยกลับมาเองคุณไม่ต้องสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำแล้วสิ่งที่คุณเคยมีอยู่แล้วหรือเคยได้ดีมันอยู่แล้วเนี่ยมันจะหวนกลับมาหรือมีความสุขอีกครั้งไม่ว่าคุณทำอะไรมาก็แล้วแต่เพราะว่าทุกสิ่งที่คุณทำมาแล้วในวันนี้จนวันที่คุณเจอคลิปนี้ มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมและคุณทำได้มันดำมันได้ดีแล้วที่สุดในวันนั้นรวมถึงอนาคตเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์แบบที่คุณไม่ต้องทำแล้วมีใครบางคนที่มีการลงทุนหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วรอการเติบโตรอให้มันดีขึ้นรอให้มันแบบส่งผลของความพยายามกลับมาบอกเลยว่าผลแห่งความพยายามของคุณมันจะกลับมาใน7วันข้างหน้าคุณจะสามารถได้สิ่งที่คุณแบบต้องการหรือความปรารถนาของคุณด้วยความพยายามทั้งหมดที่คุณมีมาแล้วคุณจะเชื่อในความพยายามของตัวเองอีกครั้งมีโอกาสที่คนกองนี้จะได้พบเจอคนที่รักคุณหรือคนที่เข้าใจคุณใน7วันข้างหน้ารวมถึงคำพูดนี้ไม่เกินจริงสำหรับคนกองนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ มันถึงขึ้นไป2ถ้วยตรงกลางท่านโอบกอดคุณดูแลชีวิตคุณแล้วก็ส่งแบบ เขาเรียกว่าปัจจัยสนับสนุนให้ชีวิตของคุณมีความสุขและมีชื่อเสียงได้อยู่แล้ว นะครับไพ่ดีมากๆบอกเลยว่าคนมาเลือกไพ่ของที่2สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณเขารักคุณมากจริงๆ นะครับขอดู Justice หน่อย เห็นไหมรักขนาดไหนอะคุณแล้ว Justice สำหรับเนี้ยบอกเลยว่าเขามีอำนาจทุกเรื่องในชีวิตคุณเลยนะครับเรื่องคู่เรื่องชีวิตเรื่องความรักทุกเรื่องเทวดาประจำตัวคุณมีอิทธิพลมากๆดังนั้นคนกองนี้ถ้าคุณเป็นคนที่สวดมนต์ทำบุญอยู่แล้วเนี่ยให้คุณทำต่อแล้วก็อุทิศอธิษฐานให้เทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาของคุณมีพลังแบบนี้ดีแล้วเพราะคุณเหมือนมี guideline ประจำตัวที่ว่าคุณจะหยิบจะจับทำอะไรไปจุดไหนในชีวิตแม้กระทั่งคุณกินข้าวร้านนี้หรือเดินไปที่นี่มันเป็นสิ่งที่จัดวางเพื่อให้คุณเกิดความอดทนเกิดความพยายามเกิดทักษะพิเศษในตัวเองเสมอๆเลยดังนั้นคนกองนี้ Lover เนี่ย ขนาดความรักอะเทวดายังมีดาบมาคั่น หมายความว่าเขาสามารถจัดสรรหรือเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับคุณได้ มากๆนะครับบอกเลยว่าเทวดารักคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากๆจริงๆมีอะไรบอกได้อีกไหมอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่บ้านที่อยู่อาศัยของคุณในวันพระในวันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเหล่านั้นให้ถวายของที่ท่านเหล่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นชอบทานหรือชอบถวายกันนะครับมีไพ่9ถ้วยเนาะถ้าคุณอยากได้อะไรอยากมีความสุขแบบไหนให้คุณเอาสิ่งที่คนมักถวายกันกับสิ่งองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆถวายให้ท่านได้แบบได้ทานได้กินหรือแม้กระทั่งว่าได้แบบ ความกตัญญูสิ่งที่คุณทำแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืนผมไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแต่ว่าท่านชอบกินอะไรชอบทานอะไรเขาชอบถวายอะไรทำสิ่งนั้นนะครับไพ่9ถ้วย8เหรียญขึ้น4ดาบเนี่ยใครที่มีความเงียบเหงากับเรื่องของการหาเงินหรือหาทองหรือการต่อยอดชีวิตต่อยอดอาชีพบางอย่างสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ดีก็จะมีทิศทางของการรักษาที่ถูกต้องอะไรบางอย่างที่หายหรือเงียบไปก็จะกลับมาคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยไพ่8เหรียญขึ้น4ดาบดีนะครับอะไรที่เงียบจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอะไรที่ไม่ขยับมันอาจจะมีการขยับเกิดขึ้นโอ้พลังงานดีมากคุณจริงๆวันคลิปนี้ผมขอพูดเลยนะผมจะไม่กดกระดิ่งแต่ไพ่คนกองที่2เนี่ย ขอกดให้หน่อยเถอะ เพราะว่าไพ่คุณทั้งสองถ้วยและ The Sun น่ะทุกอย่างมันจะเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบมากๆตรงตามจิตตรงตามใจตรงความต้องการของคุณไม่ว่าเรื่องอะไรก็ The Sun ขึ้น2ถ้วยคุณมันจะดีไปไหนเนี่ยนะครับไพ่คนกองนี้คือดีมากๆ2ถ้วยขึ้น The Sun มันแบบทุกที่ที่คุณไปพลังงานมันคือ happy สุดๆสุดแบบสุดจริงๆมันแบบเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่โคตรมีความสุขเลยนะครับ9ถ้วยขึ้น6ดาบเหมือนแบบเนี่ยอ่ะใครอดทนอะไรมานานรู้สึกว่ามันผลักดันหรือเหนื่อยอะไรมาสุดๆเลยมันถึงฝั่งแล้วครับเห็นปะ 6 ดาบเนี่ยคุณถึงฝั่งแล้วอะถึงฝั่งที่คุณจะได้พักได้สุขสบายได้ยิ้มได้กินอิ่มนอนหลับหรือ happy กับสิ่งที่คุณได้ทำมานะครับสิ่งที่จะบอกคุณว่าคุณจะได้พัก ใครที่มีการติดขัดไพ่ติดเองนะติดขัดเรื่องการเงินเนี่ยรู้สึกว่าเงินไม่ขยับหรือเงินไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้อะไรบางอย่างกับเรื่องเงินหรือโชคเล็กๆน้อยๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะครับคนกองนี้เนาะใต้สำรับมี3เหรียญนะครับ นี่นะ รู้สึกแบบนี้ครับคนกองนี้นะครับ ถ้าคุณมองไปที่หิ้งพระหรือรูปเคารพหรือสิ่งที่คุณมองแล้วเนี่ยคุณอยากเสริมอยากเติมอยากแต่งอะไรให้คุณทำสิ่งนั้นเพราะว่ามันเป็นการดลใจให้คุณให้สิ่งนั้นกับท่านและท่านจะให้คุณคืนผมไม่รู้ว่าคำพูดนี้ผมพูดให้ใครฟังแต่คนกองนี้ถ้าคุณมองไปที่หิ้งพระสิ่งที่คุณเคารพนับถือหรือคุณต้องการอะไรมากๆหรือรู้สึกว่ามองไว้ท่านแล้วอยากเสริมสิ่งนี้ให้ทำสิ่งนั้นเพราะท่านอยากให้คุณทำสิ่งนั้นเพื่อจะให้บางอย่างกับคุณผมไม่รู้ว่าทำไมต้องมีการทำสิ่งนี้เพื่อให้คุณได้อะไรกลับมาผมบอกได้แค่ว่าคุณรู้สึกอย่างไหนในการอยากถวายท่านอยากทำให้ท่านทำซะ แล้วคุณจะได้รับกลับคืน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้กับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยแล้วก็ใครนะครับที่อยากร่วมสมัครสมาชิกเป็นชาว Magic Answer นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สนับสนุน donate ช่องให้ผมยังสามารถอ่านไพ่และเป็นกำลังใจกับทุกคนต่อไปได้ก็กดใต้คลิปนี้จะมีลิงก์สมัครสมาชิกอยู่นะครับไปฟังกันได้เลยเนาะแล้วก็ใครที่อยากร่วมบุญต่อยอดบุญกับการทำตุงกระด้างนะครับ ปักที่หน้าเจดีย์ศรีสักยะรัตนเทวประสิทธิ์เป็นตุง1ใน2ผืนซึ่งเป็นรูป12นักษัตรนะครับมันจะทำให้อานิสงส์ของดวงชะตาของคุณเนี่ยมีการ หนุนดวงค้ำดวงไม่ตกต่ำในชีวิตซึ่งเหมาะกับคนเลือกไพ่กองนี้มากเพราะพลังงานคุณดีอยู่แล้วถ้าคุณมีพลังงานของ เวลาคุณทำบุญนี้นะใครได้ทำนะครับผมอยากให้คุณทำแล้วก็ให้เทวดาของคุณรับรู้และบอกเลยว่าคุณตั้งใจทำบุญนี้ขอให้เทวดาของคุณได้รับบุญนี้เสมอเพราะว่าตุงประกอบเจดีย์เนี้ยจะอยู่ตรงเนี้ยถาวรเป็นถาวรวัตถุที่อยู่นานมากและอยู่บนยอดเขาเป็นอะไรที่แบบหนุนดวงสุดๆนะครับสำหรับความรู้สึกของผมนะก็จะเป็นประโยชน์และเป็นมงคลกับคนที่ทำมากๆโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่2สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับหรือคนที่เลือกไพ่ Tarot of New Vision เนาะคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับเทวดา guideline ประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่เขาอยากสื่อสารอยาก guideline อยากแนะนำอะไรคุณผ่านคลิปผมในวันนี้บ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค ใบแรกนะครับ ว้าว คนกองนี้นะครับเหมือนเป็นคนที่รู้สึกว่าสถานการณ์ชีวิตตอนนี้มันมีความรู้สึกของการประเดประดังของทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วเป็นคุณไปหมดแล้วคุณรู้สึกว่าติดขัดทำอะไรได้ยากอยู่นะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณไหมกับสิ่งที่คุ้มครองคุณอยู่เขาบอกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันเกิดขึ้นหรือมันยากลำบากเพราะว่า ความต้องการของคุณและสิ่งที่คุณทำมาตอนนี้มันไม่ได้ support สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตในอนาคตมันเลยเกิดการติดขัดการตึงๆบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็คนกองนี้นะครับเขาอยากให้คุณปฏิบัติหรือทำบุญใหญ่ๆที่มาจากการทำด้วยตัวคุณโดยใช้แรงหรือตัวของคุณเอ๊ะทำไมผมรู้สึกแบบนี้ขออนุญาตพูดเนาะคนกองนี้ถ้าคุณติดขัดเรื่องเงินรู้สึกว่าตึงเรื่องอะไรอยู่ให้คุณไปล้างห้องน้ำวัดนะ ไปล้างห้องน้ำวัดไปล้างห้องน้ำวัดที่ยิ่งสกปรกได้ยิ่งดี นะครับจะเป็นการทำให้การติดขัดของคุณมันดีขึ้นมี guideline อะไรบางอย่างจะบอกคุณไม่แต่ Magician ขึ้นเลยนะครับ เนาะ Magician เป็นการเริ่มต้นแล้วเป็นสิ่งที่คุณรู้แล้วทำแล้วจะดีกับตัวคุณเองเนี่ยบางคนมาฟังแล้วเนี่ยไพ่ขึ้น4ถ้วยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เคยได้ยินกับสิ่งนั้นแล้วคุณก็ยังหาทางออกกับอะไรบางอย่างไม่ได้แต่คำแนะนำตรงนี้ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากผมในวันนี้มันเป็นข้อเสนอบางอย่างที่พุ่งเข้ามาซึ่งม้าคือมันคือยูนิคอร์นนะมันคือปาฏิหาริย์บางอย่างที่พุ่งเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยคนตรงนี้ถ้าเกิดคุณติดขัดจริงหรือรู้สึกว่า ออกจากปัญหาอะไรไม่ได้หรือติดขัดกับอะไรอยู่ทำสิ่งนี้ซะ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมรู้สึกสิ่งนี้แล้วก็เป็นบุญจากของคุณนะครับห้องน้ำวัดหรือที่ปฏิบัติธรรมจะดีมาก ขอเปิดเพิ่มเติมนะฮะมีอะไรที่ผมบอกได้คนกองนี้อีกไหม ว้าว8ไม้กับ Hanged Man อู้หู Hierophant ขึ้นกับ4เหรียญนะครับ Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์4เหรียญเดี๋ยวนะ ใครที่ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆหรือพระหรืออะไรบางอย่างที่คุณรักมากๆหายไปจะได้คืน ใครที่เคยทำอะไรสิ่งใดที่คุณรักมากๆแล้วหายไปจะได้คืน ได้คืนยังไงไม่รู้นะแต่จะได้คืน ว้าว3ดาวควีนเหรียญนะครับ The Magician ขึ้น7ไม้4ถ้วยขึ้น Wheel of Fortune โอเคใต้สำรับเป็นไพ่ Death เนาะ7วันข้างหน้าหลังที่คนกองที่3พบเจอคลิปผมไปเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเจอคือนี่ครับ Hanged Man กับ8ไม้เนาะอาจจะมีข่าวมีอะไรบางอย่างที่คุณแบบ ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งไม่อยากจะเข้าไปเจอหรือข้อความบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาแต่คุณต้องเจอและต้องทำ มันทำให้ตัวคุณต้องเข้าไปอยู่ในปัญหาต้องเข้าไปอยู่ในสิ่งนั้นแล้วก็จัดการกับมันแต่บอกเลยว่าคุณจะสามารถพบเจอคนที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็น guideline ที่ดีในชีวิตหรือผู้ใหญ่ในชีวิตในการเจอปัญหานั้นสิ่งติดขัดของคุณ7วันข้างหน้าจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่เก่งมากกว่าเข้ามา support และช่วยคุณให้หลุดจากปัญหานั้นได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ตอนนี้เขาบอกคุณว่า พลังงานจิตใจหรือความรู้สึกของคุณเนี่ยมันมีความซับซ้อนและสับสน มีความหงุดหงิด มันทำให้ตัวคุณเนี่ยยิ่งทำบางสิ่งบางอย่างได้ยากมากขึ้น ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับคนกองที่3ที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตมันดีขึ้นหลังจากนี้คือ การจัดการกับความรู้สึกตัวเอง การจัดการกับความกังวลใจ การรู้สึกใจเย็นให้เป็น เพราะคนกองนี้มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนแบบบางคนคนที่ได้ไพ่กองที่3เนี่ยเป็นคนขี้รำคาญ โดยการที่ <coughs> ใช้เงินแก้ปัญหา ใช้สิ่งที่มีแก้ไปก่อน อยากได้อะไรจากทำอะไรก็ใช้เงินแก้ไปก่อนแล้วค่อยไปคิดจะแผนจะทำทีหลัง แล้วก็มันเป็นคำเตือนว่าถ้าคุณทำชีวิตแบบนี้คุณจะทำตัวเองลำบาก 7ไม้ขึ้นในเมดิเชียนนะครับ คุณอาจจะได้พบเจออีกอันนึงนะ คนกองนี้มีโอกาสที่จะมีเวทีใหญ่ๆ มี อารมณ์เหมือนมีแบบ มีทิศทางของการได้พูดได้แสดงคำพูดได้แสดงความคิดบางอย่าง ซึ่งมันทำให้ตัวคุณสามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้ ซึ่งมีไพ่ดาวพุธบางอย่างมาขึ้นบนดวงตรงนี้ในไพ่7วันของคุณหรือ7วันข้างหน้านี้ด้วยนะครับ มี Wheel of Fortune ขึ้นกับ4ถ้วย มีโอกาสบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาแบบที่คุณจะมีโอกาสพลาดมัน เพราะว่าไพ่คุณไม่ได้สนใจโอกาสที่เข้ามา ดังนั้นเนี่ย7วันข้างหน้าให้คุณเฝ้ามองและสังเกตดีๆว่าจุดที่คุณอยู่เดิมๆที่ที่คุณเคยทำเดิมๆมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรืออะไรบางอย่างที่คุณควรรับเอาไว้หรือควรมองมันบ้าง เพื่อทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางครั้งคนกองนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยบนหิ้งพระหรือแบบ เอากรณีแรกก่อนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากบนหิ้งพระเลยแต่คุณไม่เคยเข้าไปเฉียดเลยไม่เคยเข้าไปดูเลยได้แต่มองมองยกมือไหว้เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วก็ไปทำงานต่อเชื่อตัวเอง แล้วก็คิดว่าไม่ต้องจัดการอะไรมันมีคำพูดนี้ว่าคุณลองจัดการดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะดียังไงหรือคนลองดูแลมันแทนดูแล้วคุณจะรู้ว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นยังไง กับบางคน คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะหยิบอันนี้ไปเดี๋ยวจัดการสิ่งนี้เดี๋ยวจะเคลียร์หิ้งพระเดี๋ยวจะเคลียร์ให้มันสะอาดสวยงามก็ผัดวันประกันพรุ่งมากชีวิตคุณก็ติดขัดไม่จบเลยติดติดนั่นติดนี่ติดนู่นเพราะว่าคุณผัดวันประกันพรุ่งดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นสะพานให้แล้วก็สื่อสารคำพูดนี้ออกไปดังนั้นใครตรงกับกองนี้และตรงจริงๆกับสิ่งที่คุณพูดคอมเมนต์บอกผมนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่มันเข้ามาเป็นภาพที่มันเข้ามาแฟดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็คนกองนี้ติดเรื่องนึงก็คือคุณต้องระมัดระวังเรื่องของโรคเลือด <coughs> ความดันแล้วก็ มันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับหัวเข่าแล้วก็ <coughs> น้ำในเข่า7ไม้ที่เกิดในเบลเชียนนะครับต้องระวังเรื่องโรค2โรคนี้ด้วยเนาะใครที่มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเคยเจ็บป่วยมาโรคต่างๆที่คุณเจ็บป่วยไปแล้วจะไม่กลับมาเป็นซ้ำถ้านะครับถ้าคุณไม่เข้าไปอยู่ในความเสี่ยงเดิมเพราะว่ามันมีบางคนที่พอหายมาสักพักแล้วกลับไปทำอยู่ในความเสี่ยงเดิมและมีโอกาสจะเสียเงินจากโรคเดิมๆด้วย นะครับโอเคข้อความประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยใครที่อยากร่วม donate นะครับสนับสนุนช่องสามารถกดสมาชิกชาว Magic Answer ได้ใต้คลิปนี้รวมถึงใครอยากที่อยากร่วมบุญนะครับผ้าป่าวันที่3พฤศจิกายน68นี้นะครับกับบุญใหญ่ยกตุงนะครับ12ราศีหนุนดวงชะตานี้นะครับร่วมบุญได้ที่เลขบัญชีด้านล่างเช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันไหมกับการสื่อสารพลังงานไพ่ในหัวข้อในวันนี้กับผมหมอม้านะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญของผมนะครับสามารถฟังคลิปต่อไปตรงนี้หรือกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับและผมอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมเป็นสมาชิกสนับสนุนช่องโดเนทไปพร้อมๆกันนะครับกับชาว Magic Answer นะครับซึ่งจะเจอผมเนี่ยทุกวันเสาร์ที่2ของทุกเดือนนะครับสมาชิกชาว Magic Answer จะมีดวงดาวด้านหลังเนอะทุกคนนะครับจะมีสิทธิ์ในการถามคำถามฟรีกับผมทุกเสาร์ที่2ของเดือนนะครับ3คำถามเนอะในไลฟ์สดนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากร่วมสนับสนุนนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันเชิญชวนนะครับมาร่วมกันอยู่ในแก๊งครอบครัวนี้นะครับและในอนาคตนะครับแก๊งนี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำอีกมากมายนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับหมอมาร์ท Answer Tarot ครับ